โอ้ย โอ้ยเผลออัดเป็นแนวตั้งทุกคน โอ้ยเศร้าเลยทีนี้ โอ้ จะลงคลิปงานนะ ไปก็ตัดไปดูเลยว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ no ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วย ถ้าเห็นภาพเบลอๆแบบนี้ ก็เพราะว่า ผมเอาไอ้คลิปแนวตั้งมาขยาย มันก็เลยเบลอนะ เออ ถ้าใครอยากดูแบบชัดๆก็ตอนท้ายๆเลย ประมาณตอน เออท้ายๆอ่ะ ไม่รู้เท่าไหร่นะ ซึ่งบอกเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวยังตัดไม่เสร็จนี่หว่าไปตัดต่อเราเล่นนะ ตัดเสร็จแล้ว <laughs> ตัดไม่เสร็จจะมาพากย์ทำไมเออ ก็คลิปนี้ก็บอกเลยว่าจะไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่า อะไรวะ อ้าวเพราะว่าภาพมันไม่ชัด <laughs> ใช่ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาฟาร์มตรงเกาะสกายเปียก่อน ค่อยไปนะ เพราะว่าขี้เกียจขับเรือไป ซึ่ง quest นี้ก็ให้ไปตีพวกอะไรนะ อ่านไม่ออกเลย Dark Master หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้ ก็น่าจะรู้จากคลิปที่แล้วแหละ ไปเร่ง speed ไป เออ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ใส่เพลงเหมือนเดิมเพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจทุกอย่างเลยอะฟาร์มไปยาวๆเลย ซึ่งตอนที่ผมมาอัดก็เพราะมันมีอัปเดตอะไรคริสต์มาสเข้ามาน่ะแหละ ผมก็เลยมาอัดนะ เพราะตอนแรกก็ขี้เกียจแล้ว แต่พอมันมีเข้ามาก็เริ่มมีแบบ กำลังใจมาอัดหน่อย ก็ดีแหละ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะคุกอิมเพลดาวแล้ว ซึ่งมันก็บอกเลยว่าโคตรห่างเลยเนี่ยก็แหละเนี่ยแหละก็เลย เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค ผมจะขับไปเกาะอิมเพลดาวคุกไม่ใช่เกาะ ซึ่งมันก็อยู่โคตรไกล ผมก็เลยขี้เกียจขับ เรือไปไม่ใช่ขับรถ โอ้ย เริ่มเบลอแล้วสมองตอนนี้ไปหมดแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเนี่ย โอเค ซึ่งผมก็จะขับไปเรื่อยๆนะ ซึ่งผมก็มารับน้องก่อน เอ้ย ตาย ไป ผมก็ต้องมารับน้องก่อน เพราะว่าน้องจะได้มาช่วยผมฟาร์ม ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ลิ้นก็พันสมองก็แบบ ลอยไปหมดแล้วแต่ตอนเนี้ยไม่อยู่แล้ว โอเค set spawn ก่อน ไป ซึ่งดาบต่อไปก็ผมก็กะจะเอาเป็นดาบ Warden แล้วกันนะ เพราะว่ามันก็เราก็อยู่เกาะคุกพอดีแหละ <laughs> ลิ้นก็พันไปด้วย พูดไปด้วย โอ้ย ไป เราก็จะมาตีพวกโจร <laughs> โอ้ยทำไมเราก็จะมาตีโจรนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะ ใช่แล้วครับเร่ง speed ไป โอ้ คลิปนี้ก็บอกเลยเร่ง speed โคตรเยอะ เยอะแบบเยอะจริงนะ นี่ขนาดเร่ง speed คลิปมันยังยาวได้เลย17 นาทีอ่ะ โอ้ย ไป ยาวๆเลย ดึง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 ซึ่งก็บอกเลยว่าฟาร์มโคตรนานนะตรงนี้ โคตรแบบโคตรของโคตรโคตรนานจริงนะ แต่ก็ดีเลยเพราะว่าเรามีผลโลเกียไงล่ะเอ้ย ลืมบอกเลย สงสัยไหมทำไมผมมีผล dark ใช่แล้วเพราะว่าอีเวนท์ที่มันมีแบบได้กระดาษนะผมเอาไปซื้อผล dark เพราะว่าตอนนั้นผมเพิ่งตื่นใช่ไหมแล้วในสมองผมคิดว่าผล dark มันบินได้โอ้ย ซึ่งตอนนี้มันก็ขึ้นว่ามีอีเวนต์อะไรสักอย่างอยู่นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปเกาะไหน ก็เลยมารอที่เกาะกลาง เอ้ย นี่มันเริ่มแล้ว โอ้โห อยู่ในวงกลมสีเขียว ไม่เห็นวงกลมเลยสักวงอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนั่นเกาะอะไรเห็นไหมตรงนั้นน่ะ ขับไปเลยอ่ะ โอ้ ไปขับไปเลย พอมาถึงปุ๊บก็เจอแซนต้า มันก็บอกแล้วว่า Merry Christmas สนใจของ limited ไหม คุณมี 25 candy ซึ่ง candy ก็น่าจะได้จากการตีมอนนะ ซึ่งผมก็อยากได้ไอ้หมวกแซนต้า เพราะว่ามันเพิ่ม energy แล้วก็ช่วยวิ่งเร็วด้วย โคตรดี มาฟาร์มไป ฟาร์มแบบโคตรยาวเลย ไปเร่ง speed โอเค ปลดล็อก quest Warden แล้ว quest Warden yes ใช้เวล220ตังเราก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> 120,000ไป ตี Warden ไป ตุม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 โอ้โห โคตรเบา แต่ดาบเรานะ บอกเลยโคตรแรง แต่เราใช้คาตานะไงมันเลยเบา โอ้โห ตีไป ตีไป ซึ่งวิธีฟาร์มผมก็จะตีไปเรื่อยจนกว่าตัวเองจะตายแล้วก็ให้น้องมาตีต่อนะ ใช่แบบนั้นแหละ เป็นอะไรที่ก็ไม่ยากมาก ดูตายเนี่ยนี่ แล้วน้องผมก็จะตี ตุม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 แล้วบอสก็จะตาย ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆ เฮ้ยจ่าทิว อ้าว อ้าวทำไมไม่อัดชิวเนี่ย โอ้ย โอ้ยอะไรครับเนี่ย แต่ตอนนี้ก็เร่ง speed อยู่นะ โอเค โอเค ตีบอสรัวๆเลย ซึ่งบอกเลยว่า ตีคนเดียวก็ยากนะ ไม่ง่ายเลยแหละโคตรยาก ตีคนเดียวอะเนี่ย แต่ถ้าน้องไม่มาช่วยก็คงแบบนานกว่านี้สักล้านเท่า โอ้ยทำไมเวลาจะจามแล้วสมองน่าจะปิดระบบการจามแล้วมันก็ไม่จาม ซึ่งตอนนี้ผมก็ตีเชฟ Warden ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไป ตีไปเลย ตึม ตุ่ม <laughs> เอาตาย ช่วยหน่อยอ้าวโอเค โอเค เอาน้องผมก็ตายเหรอเนี่ย อุ้ยต้นไม้ล้มเลย โอเค แล้วก็ต้องรับหน้าที่ตีบอสต่อ เฮ้ยปูซาแอะ ตาย อุ้ย โอ้ drop ตัวแรกเลย โคตรโชคดีอ่ะ โอ้ ไปเร่ง speed ต่อ อ่ะ ตอนนี้ก็เร่ง speed ไป อ๋อลืมไปไม่ได้ใส่เพลง นี่จะเงียบทำไม โอ้โอเค ก็ต้องตีบอสไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเวล240นะ ตัวนี้ก็น่าจะได้แล้ว240เฮ้ย combo โอเค เวล241ด้วย แถมมาอีกหนึ่ง ซึ่งเราก็จะปลดล็อกตัวต่อไปนะ ถ้าชื่ออะไรก็บอกได้เลยนะ ชื่อว่าสว่านนะ SWAN นะ อ่านว่าสว่านนะทุกคน เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ เออ นี่สว่านไป จริงๆมันคือโดฟามิงโก้เลย ไปตีสว่านไป ฮือ skill แรก โอ้โห โคตรแรง เลือดแทบไม่ลดเลยโคตรแรง อือหืออุ้ย นั่นกล่อง ไปเก็บกล่องก่อน อือหือ ตายเพราะเก็บกล่องเลย อุ้ย ไม่ตาย อุ้ย เกือบตาย อุ้ย สรุปจะพูดอะไร เอื้อ ตาย อันนี้ตายของจริง โอเค ไปแล้วก็จะไปตีต่อดีกว่า เผื่อน้องผมตายนะ เอ้ยเอ้ย โอ้โห เห็นอะไรแวบๆเข้าไปดีไหม โอเค ไม่ต้องเข้าแล้ว ตายแล้ว โอ้เออเออเวลขึ้น6เวลเลยเหรอโคตรโหด ไป แล้วก็จะฟาร์มมาเรื่อยๆเลยอะ เออเออเมื่อกี้น้องผมก็ขึ้นห้องมานะ โอ้ย ไป ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเกราะได้แล้ว เราก็เปลี่ยนดาบด้วย โอ้ Warden Sauce Oh my gosh โอเค ซึ่งบอกเลยว่าเราก็จะฟาร์มเกาะนี้ไปก่อน ให้มันเกาะต่อไปมันโรเกียฟูโอเค ซึ่งบอกเลยว่าภาพมันโคตรไม่ชัดเลยเนี่ย ขนาดคนพากย์นี่ยังมองอ่านอะไรไม่ออกเลย อ่านออกแค่ตัวหนังสือตรงซ้ายบน Warden Sauce เมื่อกี้ผมฆ่าใคร โอ้เอ้ยได้ยินเสียงคนขึ้นมาไหม ยังไม่มีนะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนขึ้นห้องมา อู้ไม่เปลี่ยนเว้ยเราจะหายใจแรงทำไมเนี่ย เสียงมันเข้าคลิปไหมก็ไม่อยากหายใจแรงมากเดี๋ยวในคลิปมันมีเสียงหายใจ <laughs> เออรอเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนก่อนแล้ว เพราะว่าเลเวลเพิ่มมา8เวลน่าจะพอนะ ขอขึ้นเรือหน่อย ขอขึ้นเรือหน่อย สลับที่การขอนั่งเอ้ยไม่ใช่ขอนั่ง ขอขับหน่อย ขอขับ เออ ขอขับหน่อยไม่ได้เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ได้ได้ เฮ้ยค่ะ เฮ้ยใครขึ้นเรือ เอาจะฆ่าทำไม โอ้โห แย่จริงๆเลย เด็กสมัยนี้เนี่ย เราก็เด็กเหมือนกัน <laughs> โอเคช่างมันนะ ตอนนี้เราก็จะกลับขึ้นเรือไป ซึ่ง โอ้โห เรือมันอยู่ไกลกว่าที่คิดนะ ขับมา ขับมา เฮ้ย นี่เขาพิมพ์อะไร ทูโดเบม แปลว่าอะไร ทูโดเบม ใครรู้ว่าคอมเมนต์นะ English นะ พูดภาษาอังกฤษนะ ซึ่งผมก็คิดว่าเขาคงพูดภาษาไทยไม่เป็นหรอก จริง ซึ่งพอผมขับไปเรื่อยๆเขาพิมพ์ว่าบราซิลบราซิล โอ้ยบราซิลอะไรเอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มันต้องตัดออกไม่ใช่เหรอไป โอเคเมื่อกี้ผมไปตัดออกมาแล้ว ก็อยู่ที่ เกาะโคลอสเซียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ไปฟาร์มเลยหวังว่ามอนมันจะไม่ ตีเราเข้านะต้องโลเกียนะ งั้นต้องขับกลับไปใหม่นะแล้วก็ลืมทางมาแล้วด้วย โคตรแย่เลย โอ้ย ไป set home point ไปก่อน set spawn เพื่อเราไปไหนจะได้ warp กลับมาได้โอ้ยไม่เอารอบเดียวพอ โอเคไป ฟาร์ม กันเลย แล้วกัน หวังว่ามอนมันจะโลเกียนะทุกคน แล้วเราเดินไปไหนมอนมันอยู่นี่เฮ้ยโอเค ฟาร์มง่ายแล้วทีนี้ ก็ได้เวลาเร่ง speed เหมือนแต่ก่อนเร็วอ่ะ บอกเลยว่าล่ะ จะเอามือมาตบปากทำไมนี่แหละเสียงมันเป็นแบบนี้เนี่ย เคยทำไหมทุกคนแบบเนี้ยแบบนี้แบบเนี่ยแบบนี้แบบ เอามือมาแบบเนี้ยเออน่าจะรู้ว่านั่งฟังเสียงแล้ว ใช่แบบนั้นแหละ โอเค ซึ่งเราก็ต้องฟาร์มไปแบบยาวๆยาวๆแบบยาวเลยนะ โอเคเราเวล277แล้ว ก็รับ quest ต่อไปได้แล้ว แต่ผมก็จะยังไม่รับนะเพราะว่า มอนน่าจะยังไม่โลเกียเรานะเพิ่ง2เวลเองไป ฟาร์ม quest เดิมต่อแบบยาวๆเลยโทกะ warrior นักรบของโทกะ แปลว่าอะไรนะน่าจะนักรบของโทกะนะ โอ้ย มาฟาร์มยาวๆเลย โอ้ยน้ำลายจะพุ่งออกจากปากและไม่ได้กลืนน้ำลายมาประมาณ10 ล้านปี โอเคตอนนี้ผมก็เปลี่ยน quest แล้วผมก็เจอกับบางสิ่งบางอย่างก็คือมอนมันอยู่โคตรห่าง ลากมอนไม่ได้เลยนะแบบโคตรห่างเกิน ตอนนี้เห็นแค่ตัวเดียวเนี่ยที่เหลืออยู่ไหนไม่รู้ ก็ขอเร่ง speed เลยไม่งั้นแบบบอกเลย quest นี้ผมน่าจะฟาร์มสัก5ไม่ก็10 นาทีนะโคตรนาน นานแบบนานจริงอ่ะแค่ quest เดียว โอ้โห โอเค ตอนนี้ก็จะไปรับ quest เดิมแล้วไม่ work อะ quest นี้ไป รับ quest เดิมแต่ก่อนที่จะไปรับ พบกับอีเวนต์ใหม่โอ้ มายืนรอยาวๆเลยคูณ2ก็จะหมดอยู่แล้วอีกไม่กี่นาที ไปนี่ไงกล่องมาแล้ว กล่องมากล่องมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหสีฟ้า เฮ้ยเอาได้อันเดียวอ๋อได้คนละอัน โอ้ได้สปริง โคตรเกลือโคตรเกลือไปฟาร์มต่อดีกว่าทุกคน อุ้ยตัดมาแล้วอุ้ยลืมขยายภาพ บอกเลยตอนนี้ผมอัดเป็นแนวนอนแล้วนะ มาขยายแล้ว ก็จะเต็มกว่าเดิมนะแต่ว่ามันก็จะเห็นไม่หมดก็แบบนี้แหละจะได้มองง่ายๆนะ ซึ่งก็ตัดมาที่อีเวนต์อีกรอบ <laughs> ซึ่งอีเวนต์มันก็เกิดทุกชั่วโมงนะทุกคน บอกเลยว่าชั่วโมงนึงผ่านไปโคตรไวในคลิป ไวเหมือนตัดออกแต่ก็ตัดออกนั่นแหละ กินไปเลยผลไอซ์ผลน้ำแข็ง โอ้โห ตัด <laughs> เดี๋ยวมัน ก็ไม่ต้องไปสนใจคนนั้นนะ โอเค ทำไมมันตัดเร็วเหมือนโกหกเลยอ่ะ อุ๊ย สีชมพู โอ้โห เกลือกว่าสีฟ้าอีก โอ้ ไปมาฟาร์ม ซึ่งบอกเลยว่าโปรแกรมอัดผมมันโคตร ไม่ดีนะ จะพูดอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ โอเค โปรแกรมอัดมันไม่ดีเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าอยากรู้ว่าทำไมมันตัดมาตอนนี้ เพราะว่ามันจอดำ มันอัดแล้วมันจอดำ ก็เลยต้องตัดมา โคตรน่าเศร้าเลย เอาเมื่อกี้ยังโกรธอยู่เลย อารมณ์นี่แบบเลยอารมณ์ผันผวน เออช่างมันแล้วกันนะ จอดำก็จอดำไหนๆก็อัดมาแล้วอ่ะ โอเค แล้วก็จะฟาร์มไปต่อเลย ซึ่งคลิปนี้ก็จะจบแล้วเลยแค่3 นาที ดูให้จบนะ ถ้าดูไม่จบนะ ถ้าดูไม่จบนะ ดูให้จบแล้วกัน ไป ข้ามทำไมมันไม่ตาย โอ้ผิดด้าน มันไม่ตายครับทุกคน เหนื่อยอะพากจนเหนื่อยตอนนี้ <sighs> ปอดแบบ ปอดใกล้พังแล้ว โอ <laughs> เค โอเค โอเค ซึ่งตอนนี้อีเวนต์มันก็ใกล้เริ่มแล้วก็ต้องฟาร์มก่อนนะ โอเค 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 ถ้าใครนับได้นะเมื่อกี้ผมพูดโอเคกี่รอบนะ คอมเมนต์ไว้นะว่าเมื่อกี้ผมพูดกี่รอบ โอเค <laughs> อีกแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึง North Pole หรือว่าขั้วโลกเหนือมันที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆมันก็คือเกาะใหม่นั่นแหละ ซนต้างั้นเหรอ ว่าแต่หมวกซานต้าที่ผมอยากได้มาราคาเท่าไหร่ โหเรามี240ไม่ใช่เนอะโอ้ย อีกอันนึง หมวกซานต้าน่ะ อยากได้ก็เอาไปเลย โอ้ย แต่มันแพงไปหน่อยนั่นแหละ โอ้ ไม่ได้ ไปรออีเวนต์ดีกว่านะ อีก2 นาทีจะเริ่มอยู่แล้ว <coughs> โอ้ย มีสเลด โอเค 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เฮียวปัก อ้าว โอ้ มาแล้ว เฮ้ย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 ทำไมคนอื่นเขาใช้ skill ใส่กันนะ ลองมั่งดีกว่า เฮ้ย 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 โอ้ เกือบแล้ว โอ้ อีกนิดเดียว เฮ้ย เราเอากล่องนี้ดีกว่า ปุ่มหุ้ยทรายอุ้ยได้อยู่นะอุ้ยถือว่าดีเลย เฮ้ยใครได้อะไรบ้างนะอุ้ยได้น้ำนะ ซึ่งก็มีคนใจดีนะให้ผล แมกมาผมมาบอกเลยเก็บไว้ โคตรดีเลย เก็บโอ้ เพื่อนบอกเลยเราโชคดีมากเลย โอ้โคตรโชคดีนะทรายนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แมกมานี่โคตรดีแบบดีเลย โอเคคลิปก็จะจบอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ปากนะน้ำลายเต็มปากแล้วไม่ได้กลืนเลยทั้งคลิป ขอกลืนน้ำลายแบบ สดชื่นเฮ้ยคนที่ไหนเขากลืนน้ำลายแล้วสดชื่นกันเนี่ยเอ้ย ไปก็ขอตัดไปตอนจบคลิปเลยแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับแล้วก็หวังว่าคลิปหน้ามันจะ ไม่พังแบบคลิปนี้นะ ไปแล้วเปรี้ยวเอ้ยจะกดมาทำไมเนี่ยไปแล้ว